พอดีผมผ่านมาผมมาจากสื่ออัน สื่อของครับผมอยู่บ้านเกษตรถาวรครับพ่อใหญ่ บ้านเกษตรถาวรบ้านลงหีบไหม ก็เลยได้อันซื้อสันไทยกันนะแต่ว่ามาอันไม่ให้ยายให้ซื้อให้แม่นะ ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อันพ่อใหญ่เนี่ยอันเฮ็ด ของอันของลูกเขยของลูกสาวเนาะพ่อใหญ่เนาะ ว่าแต่เฮ็ดเฮ็ดอยู่เองตอนแรกว่าแต่พ่อใหญ่เฮ็ดอยู่เองครับ โอ้เฮ็ดได้งามขนาดเลยครับมื้อนี้โยนต้าเขาหยุดหยุดงานเนาะพ่อใหญ่เนาะ โอ้ครับผมมาเบิ่งเฮือนงามเพิ่นครับผม
บ้านเกษตรบ้านเกษตรทั่วหัวใส่กระจก
งบ โอ้ครับผมโอ้บ้านเกษตรบ่ ยังเหลืออยู่แต่กระจกนั่นแม่นบ่ครับผม
แล้วเดี๋ยวกระจกข้างในฝ้า
โอ้งามอีหลีครับผมเฮือนหลังนี้งบห้าแสนห้าแสนถ้วนบ่
ห้าแสนกว่า
ห้าแสนกว่าครับผมห้าแสนกว่า ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับ
ไม่เจ้าของได้นี่ อันใดไม่มันสิตกไปเกือบแพ้ล้านอยู่แล้ว
โอ้ถ้าเป็นถ้าเป็นอันไม่นะ
ไม่เจ้าของหน้าต่างก็ไม่เจ้าของเบิด้
โอ อันของเจ้าของเบิดถ้าเป็นซื้อกับเบิดหลายเนาะ
เบิดหลาย
อืมครับผม
ทั้งเทิงก็ไม่เจ้าของเบิด
ครับ อันกว้างประมาณจักตารางครับนี่
โอ้โหคือกันแหละ
งามดีครับผม
เท่าไหร่หรอก
ถ้าบ่มืดนี่งามเนาะมันมืดเนาะมันแดดบดมันบดเนาะพ่อใหญ่เนาะพายุมันเข้านำอันนี้กระเบื้องไอ้พื้นนี่พื้นพื้นหินอ่อนบ่คือพื้นหยังนี่กระเบื้องบ่
กระเบื้องเบิด
กระเบื้องแผ่นใหญ่ก็มีคือกันเนาะ โอ้สิเปิด สิเฮ็ดเป็นบ้านหรือสิเปิดเป็นร้านค้าขายของบ่
ดูก็สิได้ดอก
โอ้ครับผมครับบ่ทันได้ขึ้นอยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะเหลือแต่กระจกนี่ครับผม อัน อันกี่ห้องพ่อใหญ่จักห้องนอนนี่แหม
สองห้องนอน
โอ้เย็นดีครับผมโอ้พ่อใหญ่นี่ บรรยากาศ ถมทีถมอีกถมทีก็ต่างหากเนาะพ่อใหญ่เนาะถมทีถมทางไหม ถมถมเบิดหลายบ่ถมเบิดหลายบ่
โอ้ยเบิดห้าหมื่นกว่า
โอ้ห้าหมื่นกว่าเลยบ่ อันนี้สร้างสร้างอยู่ข้างในก็มีตัวนั้น
เคยที่เขา
อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับขออนุญาตส้มเฮือนได้บ่พ่อใหญ่สวัสดีครับผม อันอัน อันเหลืออยู่แต่หยังนี่เหลืออยู่แต่อันกระจกบ่ อันอันผมอยากจะถามนะครับอันบ้านนี้ อันความกว้างประมาณจักตารางครับ
ใช่
เฮือนนะ
ของเราสามคูณสาม
สามคูณสามบ่
อืม
ถ้ารวมกันประมาณถึงบ่ร้อยร้อยตาราง
เจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบกว่าตาราง
ตารางเมตร
ตารางเมตรห้องนี่ก็สามคูณสามเนาะ
เออสามสามสาม
อ๋อครับผม
มีทางหน้ายืนแต่สี่กับหลังสี่
ครับผมครับ
มีห้องในสามสาม
อืมครับผม ห้องรับแขกกันตั้งนานนั่นน่ะ
ทางหน้าลง
เหลืออยู่แต่ที่กระจกนี้เองครับ
กระจกกับประตู
ติดฝาเรียบครับผม
กับยิ่งขอบ
ทาสีข้างในครับ
นี่ตั้งแต่ท่าวันนี้ติ
อ๋อ
วอลเปเปอร์ตัวนี้นะ
ครับผมครับ
ว่าติดท่าสีติดเป็น
ห้องห้องน้ำห้องน้ำมีจักห้อง
ติด ห้องน้ำห้องอาบห้องนึงห้องห้องอันนี้สวมอีกสอง
อืมอันนี้ห้องน้ำมาเลย
อันนี้ห้องห้องคนเฒ่าไอ้ห้องน้ำไม่โต
โอ้ห้องน้ำไม่โตเลยเหรอโอ้ดีอ๋อของ
ของยายก็บ่ต้องย่างข้างนอกอยู่ในนี่นอนนี่เลยออก
ของอ๋อง่ายๆเลยเนาะครับเนาะ
ออกมาเนี่ย
ครับผมครับ
น้องคนเฒ่าก็ต้อง
ยากยากเนาะ
ทำไมต้องออกไปไกลยาก
อันนี้ก็เหลือติดอีกยังครับติดประตูเนาะ
ประตูก็พวกนี่บานที่บาน
อ๋อ ประตู พี วี ซี
เออครับไม่บานไม่
สูงคือกันนะครับเนาะเสาสูงบ่ได้นี่จักเมตรนี่เสา
สามเมตรห้าสิบ
สามเมตรห้าสิบอ๋อครับผม
เจ็ดสอง
ผมผ่านมาเห็นพอดีครับผมไปมามาจากบ้านเกษตรถาวร
อืม
ไปซื้อของก็เลยเห็นแล้วงามแม่งเลยงามเนาะ น่าอยู่อีกครับส่งนี่ยางยางส้มปลอมดีอยู่เนาะ
ฮะ
ยางเบิ่งได้อยู่เนาะ
ได้ได้ได้
ครับผมโอ้วิวก็ดีเนาะเบิ่งที่ละ
ครับมันบ่อากาศดีแล้วมันบ่ร้อน
ถมนี่บ่เป็นง่ายๆเนาะครับเนาะ
อ่า
อ๋อหมายถึงว่า ถมดินขึ้นไหมเพราะมันเป็นมันที่ต่ำเลยเนาะ
ที่ตามครับแต่ตอนมันเป็นหน้าหน้าสูงเลยนี่
อ๋อเป็นงานหน้าสูงบ่มึงนี่
สูงนะทั้งเรื่องกระจกมันเสมอหน้าลานนะ
อ๋อครับผมครับ
ไอ้จกจกตอนนี้มันผมมันนี่นะปลามัน
ครับผมครับอ๋อเป็นป่ามันเก่าเนาะครับ
วันนี้มันมันเป็นที่แบบสวนนะก็เลยจก
อ๋อ อ๋อเป็นที่สวนอยู่แล้วอ๋อครับ
จกหน้าหน้าได้มาถมต่ออีก
ก็เลยถมขึ้น
ให้มันสูง
ให้ให้สูงกว่าทางเนาะ
สูงกว่า
สูงกว่าทางแห้งอยู่ครับผม
อ่า
โอ้ครับผมเดี๋ยวผมยางเขาส้มอยู่เด้อ
อะไรครับ
ยางส้มข้างๆนี่เห็นเงื่อนงามๆก็จะอดบ่ได้อยากเบิ่งไหมครับ โอ้ข้างหลังปลามันตัวนี้เนาะ งามขนาดเลยข้างหลังเราไหมเออ อันช่องประตูนี่ก็จะเป็นกว้างเนาะครับเนาะ ครับผมครับ ตู้แปดสิบ เราเก่งอีหลีครับผมเงื่อนงามหลังนี้สไตล์โมเดิร์นเนาะครับเนาะ บ้านไอ้ทรงสไตล์โมเดิร์นนะ หลังคาสีชมพูครับเรามักสีชมพูครับสีสีแห่งความรักครับ ห้องครัวห้องครัวใหญ่เนาะครับเนาะ ห้องครัวใหญ่ครับผมนี่ บ่บ่เข้าไปหรอกครับอยู่แต่ข้างนอกก็ได้ดอก
อันนี้มันติดต่อไปอีกอยู่อันนี้เป็นห้องโถงนะ
อืม
ตอนข้างหลังติดต่อเป็นครัวข้างหลัง
อ๋อ อ๋อ อ๋อต่อไปครัวข้างหลังอีกนะนี่นะ
ข้างหลังท่านเป็นห้องนั่ง
อ๋อ ครับผมครับ
มากินข้าวนั่งนั่งนั่งกินข้าว
โอ้ นั่งกินข้าวแล้วก็เอาโต๊ะโต๊ะตั้งเนาะ
โต๊ะว่างนี่นะข้างหลังครัวข้างหลัง
ครับผม โอ้
ครับถ้ามีโอกาสขยับไปอีก
ห้องน้ำงามอยู่ครับนี่
ห้องนั่ง
โอ้ยขอเนี่ยได้ก็มาแล้วเบิ่งข้างในนี่นะครับเด้อสันนะ ถอดรองเท้าไว้ก่อนถอดเอ้า
เอามาเลย
บ่บ่บ่ใส่หรอกครับผม
มันเป็นอย่างนี้
นี่ห้องน้ำเพิ่นนี่ อันนี้ห้องอาบน้ำเพิ่นนี่ไหม
อันนี้ห้องอา
โอ้งามเนาะลูกอันกระเบื้องลายไม้ตัวนี้เนาะโอ้ลายไก่ครับผม โอ้ลายไก่ไก่ยังนี่ไก่คือนกคือเป็ดนี่จะได้
ไกลไม่ลง
โอ้งามอีหลีครับห้องน้ำไหม โอ้มักเลยครับนี่บ่ได้ธรรมดาเลยสร้างเฮ็ดโดนบ่นี่จักมือเรียกสิเหลียวนี่นี่ห้องน้ำอืม
มันมัน มันหลายขั้นตอนมันโดนอยู่ ไม่ได้จ้างสาบแค่เดียวนะ
โอ้หลายขั้นตอนบ่ครับ
จ้างเป็นชุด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 
ครับผมครับ
รายวันก็มีมาเหมาเป็นชุดก็สาบก็มีครับมันมันหลายขั้นตอน
อ๋อมันหลายขั้นตอนวะอันนี้กระเบื้องลายไหนนี่
ก็ว่ามันคล้ายๆมันปาเก้นะ
อ๋อกระเบื้องลายปาเก๋ลายใหม่นะใหม่ปาเก๋อ๋อครับผม
แบบปาเก้ อะไรไหมเอออะไรปาเก้ ว่าแต่ดอกไม้กันมันซ้ำๆกันหลายกันเลย
อืมหมู่นี้ห้องรับแขกครับ
แปลกๆมั้งพวกนี้ มองโถงเนี่ยของเพีย
เออทีวีติดมือติดทีวีอ๋อนี่
ติดนี่แล้วติดแอร์ยังอยู่นี่แล้วติดแอร์อนาคตติดแอร์แอร์มานานเย็นๆ
อ๋อ ครับผม แต่ว่าอัน บ่ลำบากติดแล้วเย็นดีเนาะ เข้ามาข้างในเย็นเนาะ
เปิดเนาะเปิดหน้าต่างมันก็เปิดมันก็เย็นเนาะ
โอ
ว่าที่มันอยู่บ่มีตัวใหม่บางมันโล่งนี่ข้างนอกมันโล่งเขา
้ ครับผมครับโอ้แต่ใหม่นี่งามเนาะเลื่อนเลื่อนเลื่อนให้เบิ่งหน่อยครับ
มันเลื่อนได้อันนี้เราก็ได้เปิด
อ๋ออ๋อล็อกไว้บ่
ล็อกที่ล็อกไว้ก็ได้เปิด
อ๋อเปิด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 ทางใดเนาะ
เลื่อนเปิด เลื่อนซ้ายขวาได้
แต่ว่าเปิดได้บ่นี่
ตอนนี้ล็อกก็ท่านได้เปิดเพราะว่าไม่กุญแจมา
อ๋อครับผมครับ
กุญแจอยู่เงี้ย
บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ
บ่เป็นหยังหรอก
ประตูใหม่โอ้ต้องใส่ใหม่แบบสีงาม แบบนี้งามกระจกก็ มันก็เห็นหลายแล้วเนาะ
จงอย่ามันแตกเป็นอย่างนะของเขาเพิ่นบ่บ่บ่ดีก็ไม่นะเพราะว่า
เฮ็ด ใหม่ใหม่แข็งแรงกว่า
ไม่แล้วมันมันแข็งแรงนะ
ใหม่แข็งแรงกว่าใหม่แข็งแรงกว่า
ว่าห้อยไป เด็กน้อยที่ยังกะตีเขาแตกจ้าง
แม่นบ่อ๋อ
อันนี้ล็อกไปแล้วท่านได้เปิด
งามใหม่ใหม่บักอย่างงามเลยนี่
ไม่ดู
โอ้ แต่ว่าช่องช่องเพิ่นนี่รับลมตลอดแล้วเนาะบ่บ่มืดบ่หยังเลยเนาะ แปลว่ารับลมรับหยังเลย
ที่แรกโล่งมันเฮ็ดมันแคบร่มเขามันสิอ้อ
อ๋อ ครับผมครับ ติดฝ้าก็เรียกว่าอันฝ้าแบบเบี้ยแบนเนาะ
ภาษาเลย
ฝ้าเรียบเนาะ บางเทื่อเมื่อบอกว่าฝ้าหลุมแล้วแต่เนาะแล้วแต่หม้องเนาะแต่แบบนี้แบบนี้ผมก็ว่างามเนาะครับ
ที่แรกว่าจะเอาผ้าแขวนคำว่าแบบผ้าที่บาคำว่ามันมันบ่ทนคำว่าคำว่าเวลามันถึงแดดมันถึงโกกคำว่ามันเนี่ย
หลอดไฟ อ๋ออ๋อ อ๋อแบบแบบนั้น
เปลี่ยนเป็นฉาบเรียบ
บ่คือแบบเรียบนี่ทนกว่า
ครับคำว่าแดดมันถึงเอาอากาศดีนี้ได้ครับ
อืมครับผม
ที่บานะ
อันนี้อันนี้ก็สิกว้างกว่าอยู่เด้เนาะ
สามเหมือนกันครับ
สามคือกันบ่
สามคูณสามสามคูณสามนี่สี่ห้อง
อ๋อสลาสลางดีไหม
แต่แต่ข้างหลังนี่เป็นสามสี่
บ่มืดเนาะครับ
บอกมือ
มันแกล้งดีไหมครับถ้าแม่นเปิดตัวนี้ออกมาให้ได้แกล้งได้เนาะ
มันแก่ เลือดไปให้ติดออกร่มของมาสุดทางเดี๋ยว
อ๋อลงเข้ามาสุดทางเลย
มาทางนี้ก็ได้มาทางนี้ก็ได้
อันนี้ก็ ซ้ายนี่ก็สูงขั้นเด็กหน่อยเนาะ
ขันเล็กหน่อยก็ตามไม่ก็ติดมาเอา
อ๋อ
แย่เรียนกันแล้วว่า
ยังเหลืออยู่เดินเดินเดินสายไฟเรียบร้อยแล้วหรือ
เรียบร้อยแล้วจะลงปลั๊กเดี๋ยวจะใส่ปลั๊กที่เปิด
แต่ว่าบ่มีไฟแล้วนี่
บอกว่าท่านได้เดินมาจากคนนี้
อ๋อครับผมครับ
ท่านยกมาเลย
โอ้เดินเดิน
เดินสายเมียนมา
เดินสายดำนี่แพงบ่
สาย
แพงบ่สาย
มันจังเมียนเราเท่าไหร่มันแล้วว่าท่านเบอร์ราคา
อ๋อครับผมครับ โอ้จะได้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับนะครับสวัสดีครับ
ครับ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 พอดี
ได้เบิ่งบ่มีแห้งนะครับเนาะ
เบิ้งโหลดเบิ้งโหลด
เบิ่งพอมีแห้งได้เบิ่งเห็นแล้วก็อยากมักอยู่
ครับ
ผมก็ วาสนาผมสิมีบ่จังซี่เนาะ
ว้ายนี่เอาอะไร
บ่อันต้องต้องค่อยว่ากันไปเนาะ
เออให้มันได้เหลือได้
กู้ธกสมาเฮ็ดบ่ครับ ที่ที่นี่ธกสหลายอยู่ไหม
ได้ ได้ดอก
แต่ว่าบ่ต้องเฮ็ดใจกันกูนี่ก็ได้เนาะ
ไอ้ก็นี่ก็ได้
เฮ็ดงบจักสองแสนได้บ่สามแสน
มันสองแสนเนาะให้งามๆ
โอ้พื้นนี่ หม้องนี้ก็ปูอย่างดีไหม
ตรงนี้ก็ติด เฮ็ดอนาคตไปอีก
ค่าแรงสร้างค่าแรงสร้างไหมเบิดหลายบ่
ค่าแรงรวมแล้วมันนี่อุปกรณ์ค่าแรงมันห้าแสน
โอ้ห้าแสน
นี่มันท่านเรียบร้อยมันท่านบวกค่าบอกกระจก
อ๋อบวกค่ากระจก
สี่แสนเกือบห้าแสน
อ๋อรวมกระจกกระจกก็แพงเด้เนาะบ่ได้ถูกเด้อ
ไอ้กระจกอ่ะนี่เขาติดนี่หมื่นแปดเจ็ดช่อง
กระจกอันผ้าม่านพร้อมนำบ่
ติดว่ามีฝามันมีแต่มุงลวดฟังเดียว
ต่างหากบ่อ๋อ
กระจกกระดำเป็นมุงลวดฟังเดียว
โอ้บ่แม่นง่ายๆนะเฮ็ดบ้านหลังหนึ่งนี่
ฝามันเขาเขาต้องเขาต้องลงไปซื้อมาอีกเองเองเขาน่ะ
ผ้าม่านก็ต้องต่างหากเองเนาะ
เขาต้องไปซื้อมาใส่ต่างหากอีกมันบ่เกี่ยวกับเขาเขาแค่รับที่กระจกกับ
เบ็ดเสร็จ ผมว่าเฟอร์นิเจอร์สิแพงคือกันแล้วเฟอร์นิเจอร์
นั่นแหละ
เอาของมาใส่เนาะแพงพอๆกับเงินเลยเนาะ
ของเขามาเขาอีก ตู้โต๊ะนี่เขาไม่
โอ้ บ่แม่นน้อยๆเนาะครับเนาะครับผมครับผมครับขอบคุณนะครับเด้อ
มันน้อยแหละ อ่าครับ
สูงพื้นสูงดีเนาะพอดีเลยบ่ได้ตามแห้งเนี่ย
เพื่อน ครับ
แต่ว่าอันงูเงี้ยวเกี่ยวขอนก็บ่เข้าบ่ได้เนาะ
เออตามเงินเขา
แม่นอยู่ครับผมอันมันนี่ถอนยังสิถอนตอนไหนนี่
มันมันยังไม่
อ๋อยังใหม่อยู่บ่
เจ็ดเดือน
ครับครับผมครับ อ๋อนี่พื้นเก่ามันอยู่พี่เนาะ แสดงว่าถมขึ้นโอ้ถมขึ้นอีก
พูดแล้วปืนเก่าอยู่
ครับผมพื้นเก่าซ้ำนั่นแหละครับ
ปืนเก่าเลิกกว่านี้นะมันผมมาอยู่ได้นี่
อ๋อครับครับ
ปัจจัยนั้นมาสมเติมอีกมันก็เลยแต่ก่อนมันเลิกกว่านี้
โอ้ครับผม วาสนาโชคดีเนาะมาแบบเพิ่นบ่ทันได้ขึ้นเฮือนเนาะก็ได้เบิ่งได้เนาะ แต่เพิ่นขึ้นเฮือนเขามาอยู่แล้วมันก็ มันเก่าตอนนี้ยังใหม่อยู่เนาะ
มันนั่นแหละคนเขาอยู่
แม่นอยู่ครับมันยังใหม่อยู่เบิ่งได้สบายสบายเนาะ ถ้าแบบอันขนของคนยังบ่ได้เบิ่งยากเนาะว่าซั่นมันบ่คือแบบนี้ เพราะว่าเขาบ่ทันได้อยู่เนาะ สิประมาณอันคืนปีใหม่บ่จะได้นี่สิขึ้นตอนไหนนี่
ประมาณเดือนที่สองนี่แหละ
เดือนที่สองบ่
เดือนที่สอง
อ๋อ เดือนสิบสอง ครับผมครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
เดือนเดือนที่สองแล้ว
อืม เราก็เก่งเนาะเพิ่นก็เป็นสร้างเก่งเนาะ เนาะพี่เนาะ
สองเหตุนำแน่ก่อน
โอ้เจ้าของเฮ็ดนำบ่ อันทรายนี่ก็เหลือหลายเลยทรายนี่พ่อแล้วบ่คือจังไดนี่
พอแล้วนั่นเสียหลังบ้านนี่ช่วย
โอ้เฮ็ดครัวอีกอ๋อครับครับครับ บรรยากาศดีเนาะอยู่ใกล้โรงงานเนาะ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดให้เขาเช่าไว้บ่แม่นตัวนี้เนาะ บ่ตอนแรกว่าสิเฮ็ดให้พวกอันพนักงานเช่านะโรงงานใกล้โรงงานเนาะโรงงานแป้งเนาะ บ่ผมว่าแต่เฮ็ดให้เขาเช่า บ่แม่นเนาะ โอ้งามครับพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆครับผมที่ให้ส้มบ้านงามๆนี่
เขาเช่าเราไม่ยาก
โอ้เขาเช่าแล้วมันยาก
เพื่อหลายนะ